ไปเป็นทหารแล้ว ดูแลตัวเองด้วยนะ กล้าลูกแม่ <laughs>
กล้าไปเป็นทหารไม่นานหรอกครับแม่ พ่อกล้าไปก่อนนะครับ ฝากดูแลแม่ด้วยนะครับพ่อ
สิบตรีชาติ นักรบไทย ลาพ่อแม่ แสนเศร้าแท้ติดเกณฑ์เป็นทหาร ด้วยหน้าที่รับใช้ชาติต้องทำงาน ปกป้องบ้านเมืองไทยด้วยใจตรง คำสั่งมาประจำการสู่แดนใต้ ชาติได้ไปปราบภัยอย่างกล้าหาญ จัดกำลังของผู้กล้าทหารพราน ด้วยใจหาญรักษาชาติและแผ่นดิน ณ บัดนั้นมีกองโจรซุ่มโจมตี คนไม่ดีกดระเบิดเพื่อทำลาย ใช้ระเบิดโจมตีใส่ทหารไทย ระเบิดได้ลุกโชนขึ้นตื่นทั่วกัน ระเบิดขึ้นไม่ทันได้ตั้งตัว พวกโจรชั่วหมายฆ่าให้มลาย รถทหารเสียหลักคว่ำลงไป ทหารไทยตกใจในเหตุการณ์ หัวหน้าโจรได้สั่งให้ลูกน้อง ใช้ลูกซองยิงไปใส่ทหาร ให้ยิงซ้ำดับชีวิตทหารพราน ให้เหตุการณ์มีชัยในฝ่ายเรา ทหารไทยถึงคราวเข้าตาจน ทุกๆคนมาร่วมกันคิดวางแผน คุมสติเรียกกำลังเสริมช่วยแทน ร่วมวางแผนหนีตายในทันที
เราโดนข้าศึกโจมตีวอเรียกกำลังเสริมเร็วโมพลทหารอย่าวิ่งไปอย่างนั้นอย่าวิ่งไปสุ่มสี่สุ่มห้ามาวางแผนกันก่อนเร็ว เดี๋ยวผมจะยิงคุ้มกันไว้ให้ พวกเราทยอยหนีออกไปนะครับ ไปแล้วพวกเรา อย่าให้หนีรอดไปได้นะมันขว้างระเบิดมาแล้วพวกเรารบเร็วเอา RPG ไปกินเสียแต่พวกแก
เสียงปืนใหญ่ดังกึกก้องทั่วนภา ระเบิดมาทำลายฆ่าเหล่าทหาร สิบตรีชาติรอดมาได้เพราะหมอบคลาน พวกโจรมารพอได้เห็นคิดทำลาย
ทันใดนั้นกำลังเสริมบินมาถึง โจรตะลึงวิ่งหลบหนีห่ากระสุน พวกฝูงโจรหนีตายชุลมุน หลบกระสุนจากคอปเตอร์ทหารไทย สองโจรใต้รอดมาแบบหวุดหวิด โจรได้คิดมาทำร้ายชายทหาร ณ ตรงนั้นมีแต่กล้าทหารพราน เกิดเหตุการณ์สู้กับโจรปล้นแผ่นดิน
โปรดติดตามโลกพิศวงได้ในตอนต่อไป และขอคนละ1 Subscribe 1 ไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ